เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้ครับจากที่เพื่อนๆเคยเห็นผมใช้รองเท้า Nike Mercurial Vapor 13 นะครับที่เป็นปุ่มหญ้าเทียมนะครับแล้วก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์ของการเล่นรองเท้าปุ่มสตาร์ทที่เป็น AG หรือเป็นปุ่มหญ้าเทียมครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรองเท้า Nike Mercurial Vapor 13 ที่เป็นปุ่ม AG หรือปุ่มหญ้าเทียมครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่านะเดี๋ยวคลิปนี้จะลองรีวิวให้ดูกันแล้วกันครับไปดูกันเลยครับ สำหรับสีสันและการออกแบบของ Nike Mercurial Vapor 13 ที่เป็นรุ่น Pro นะครับ ย้ำว่าเป็นรุ่น Pro นะครับ แล้วก็เป็นเซตในมาสีที่เป็นตราธงตาหมากรุกที่ได้ตีมาจากรถ Formula 1 นะครับ ซึ่งสีนี้ผมก็ได้ราคามาประมาณ 4-5,000 บาทนะครับ ถือเป็นราคาพื้นฐานของตัวรองของ Nike ครับ ส่วนรายละเอียดยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าเพจต่างๆเนี่ยเอามาลงกันหมดแล้ว ตรงนั้นผมจะไม่พูดถึงกัน แต่ผมจะพูดถึงตัวการออกแบบครับ การออกแบบของรุ่น Pro เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับตัวท็อปเลย แต่สิ่งที่ต่างกันคือตัว upper วัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ชุดพื้นปุ่มที่ผมได้มาก็จะแบบ AG Pro นะครับ เพราะว่าใช้เตะหญ้าเทียมบ่อยๆ แต่ก็สามารถไปเตะในหญ้าจริงได้ครับ และจุดที่แตกต่างจากตัวท็อปของรุ่น Pro ก็คือบริเวณตรงติ่งตรงลิ้นรองเท้า และผ้า knit ที่เป็น support รอบๆข้อเท้าเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างกับตัวท็อปพอสมควรครับ เพราะว่าตัวท็อปเนี่ยเป็น Flyknit Upper 360 องศาครับ แล้วก็ความยืดหยุ่นก็จะมีความแตกต่างกันกับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้า knit ที่ออกจะแข็งๆหน่อยครับ ซึ่งเวลาใส่เนี่ยมันก็จะมีแค่ความรู้สึกที่ต่างกันแค่เล็กน้อยแค่นั้นเองครับ ส่วนเรื่องความบีบเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของรุ่น Mercurial อยู่แล้วที่คนเท้าบานๆไปใส่เนี่ยผมก็จะไม่แนะนำว่าให้ใส่ Mercurial นะครับเพราะมันจะบีบ แล้วก็มาต่อกันที่ความกระชับและความสบายในการสวมใส่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแล้วว่า Nike Mercurial เนี่ยใส่ตอนแรกๆมันจะมีความบีบนิดนึงสำหรับคนเท้ากว้างครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่เท้ากว้างเนี่ยไปใส่ Mercurial Vapor 13 สักเท่าไหร่ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดอาการบีบ แล้วก็ไม่สนุกในการเล่นฟุตบอลครับ ซึ่งความกระชับและความสบายสวมใส่ของรุ่น Pro เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกับรุ่นท็อปเล็กน้อยเองครับ เพราะว่าตัวหนัง upper เนี่ยมันก็จะมีความหนาที่ต่างกันตัว Pro เนี่ยมันก็จะมีความบางกว่ารุ่นตัวท็อปครับ ซึ่งเวลาใส่เนี่ยเราก็ต้องคลายเชือกออกให้หมดครับ แล้วก็ใส่ตามที่ผมเคยแนะนำวิธีการใส่รองเท้าแบบนี้ไปแล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ในคลิปแนะนำการใส่รองเท้าครับ ผมก็มี list แปะไว้ให้แล้วครับ แล้วก็ต้องถือว่ารองเท้ารุ่น Mercurial Vapor 13 เนี่ยที่ผมใส่มาเนี่ยมันก็มีความกระชับแน่นพอดีเป๊ะสำหรับเท้าผมพอดีเลยนะครับ แต่เท้าคนอื่นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หลังจากที่ถามน้องๆ หรือพี่ๆที่ใส่มาเนี่ย คนที่เท้าแบบค่อนข้างจะเรียวนะครับ ก็ใส่ได้โอเคครับ แล้วก็พอดีเป๊ะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วคนที่เท้ากว้างถ้าไปฝืนไปใส่ตามแฟชั่น หรือว่าคิดว่าถ้าใส่ Nike Mercurial แล้วแบบจะดูเท่อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเราก็ต้องทนฝืนต้องรับสภาพด้วยว่ามันบีบแล้วก็มันจะทำให้การเล่นฟุตบอลของเราเนี่ยหมดสนุกไปได้ครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนก็ชอบมาถามว่าผมใส่ Nike Mercurial ได้ไหมครับผมก็ต้องตอบว่าถ้าใส่ไม่ได้ก็อย่าฝืนครับอันนี้คือคำตอบสุดท้ายครับ มาต่อกันที่สัมผัสเวลาเล่นฟุตบอลนะครับสำหรับผมหลังจากที่ใส่ไปเนี่ยสิ่งเล็กน้อยที่มันอาจจะรู้สึกที่แตกต่างจากตัวท็อปก็คือรุ่นนี้มันก็หนัง upper เนี่ยเวลาสัมผัสบอลมันก็จะมีความลื่นอยู่นะครับเวลาสัมผัสบอลส่วนการ touching บอลเนี่ยมันก็จะมีความแนบเนื้อดีเพราะว่าหนังของตัวรุ่นโปรเนี่ยมันก็จะมีความบางอยู่ครับแล้วก็เวลายิงซัดเต็มข้อเนี่ยเราก็รู้สึกถึง feel ที่เท้าเราสัมผัสบอลแล้วก็แบบบอลมันเข้าเต็มข้อได้ดีมากครับซึ่งความรู้สึกการสัมผัสบอลแบบนี้ผมว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบวิ่ง speed แบบเร็วๆนะครับแล้วก็เลี้ยงกระชากบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความรวดเร็วสูงครับเพื่อนๆที่ชอบวิ่งไล่หรือว่ากองหลังที่ชอบวิ่งไล่บอลเร็วๆอะไรเงี้ยหรือว่าพวกที่ชอบเลี้ยงบอลไปเปิดบอลเลยอะไรเงี้ยไม่ซับซ้อนแล้วก็มีการตัดสินใจรวดเร็วในการเข้าทำหรือว่าการพาบอลไปเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับ มาต่อกันที่คุณภาพและความคุ้มค่าของรองเท้า Nike Mercurial Vapor 13 รุ่น Pro ครับซึ่งเป็นตัวรองของ Nike Mercurial Vapor 13 รุ่น Elite นะครับซึ่งหลังจากที่ผมลองใส่เล่นไปแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีคุณภาพที่โอเคนะครับแล้วก็ความรู้สึก feeling อะไรก็ไม่ต่างจากตัวท็อปเลยครับแต่ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับที่ความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่เทียบเท่ากับตัวท็อปแต่สิ่งที่ตอบโจทย์กับการใช้งานของรุ่นตัวรองก็คือมันเป็นรองเท้าที่มีคุณภาพดีพอสมควรแล้วก็เราสามารถใส่ซ้อมได้ทุกวันยิ่งถ้าเป็นปุ่ม AG เนี่ยมันก็จะมีคุณภาพที่ดีกว่าตัวที่เป็นปุ่ม FG นะครับเพราะว่าเราเล่นหญ้าเทียมได้แล้วก็ปุ่มเนี่ยมันจะไม่หักพังง่ายเหมือนตัวที่เป็นตัว FG ครับและถ้าเราอยากจะเอาไปเล่นพื้นสนามที่เป็นหญ้าจริงเนี่ยก็เอาไปเล่นได้เหมือนกันครับการยึดติดเกาะพื้นหญ้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นพอสมควรครับแต่อาจจะไม่เกาะติดเท่าพื้นที่เป็นปุ่มหญ้าจริงครับเพราะพื้นปุ่มที่เป็น FG เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนคล้ายๆกรงเล็บที่จะเกาะหญ้าจริงได้ดีกว่าแต่อาจจะต้องระวังเรื่องสนามที่มีพื้นเปียกแฉะนิดนึงครับเพราะว่าปุ่ม AG เนี่ยด้วยความที่มันเป็นปุ่มกลมเนี่ยมันค่อนข้างที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็สนามหญ้าจริงที่มีพื้นเปียกเนี่ยค่อนข้างที่จะเกาะติดพื้นยากเหมือนกันครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมถูกใจสำหรับรองเท้าปุ่ม AG ก็คือเวลาเราไปเล่นปุ่มหญ้าเทียมเนี่ยมันมีการรองรับน้ำหนักเท้าเราได้ดีกว่าครับเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าถ้าใช้ปุ่ม AG เนี่ยเราจะไม่ค่อยปวดเข่าหรือปวดข้อเท้าเท่าไหร่ครับเพราะว่าพื้นปุ่มเนี่ยมันกระจายน้ำหนักได้ดีกว่าปุ่ม FG ครับสำหรับตัวรองเนี่ยราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาทถ้าเป็นเงินไทยนะครับแล้วก็ปุ่ม AG เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาซื้อยากหน่อยในเมืองไทยบางร้านที่เอามาขายก็มีอยู่บ้างนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ต้องตามหาดูว่ามีร้านไหนขายบ้างครับซึ่งตรงนี้ผมก็ตอบยากครับเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ซื้อโดยตรงจากร้านที่เอามาขายนะครับและนี่ก็เป็นรีวิวสั้นๆง่ายๆครับที่เพื่อนๆเรียกร้องมาว่าอยากให้ผมรีวิวรองเท้าสตั๊ด Nike Mercurial รุ่น Pro ที่เป็นปุ่ม AG ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าใส่มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีการยิงบอลเป็นแบบไหนบ้างเพื่อนๆก็จะได้เห็นจากคลิปที่ผมเตะฟรีคิกให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากไปซื้อนะครับแต่ปุ่ม AG ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับก็ รุ่น Pro เนี่ยก็จะมีขายในเว็บไซต์ที่รู้ๆก็จะมีเว็บไซต์ Super Sport หรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีครับ ส่วนอันอื่นที่จะลดราคาอะไรเงี้ยก็ต้องไปติดตาม Facebook ที่ขายรองเท้ารุ่นนี้นะครับว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรที่ลดราคาช่วงนี้บ้างครับ เพื่อนๆก็ลองไปติดตามดูครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องเรา sidekickerz แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย